สวัสดีค่ะ วันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ วันนี้เขาบอกว่าแถวๆนี้มีร้านอาหารบุฟเฟ่ปลาทูทุกคนค่ะ เพราะว่าอาหารในเมนูของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยปลาทูทำมาจากปลาทูหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มปลาทู ปลาทูแดดเดียว ฉู่ฉี่ปลาทู ขนาดทอดมันน่ะยังออกมาเป็นทอดมันปลาทูเลยคุณผู้ชม และที่สำคัญนะร้านเขาเนี่ยเปิดมาได้ไม่นานนะคะ ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง แต่ยอดขายต่อวันเนี่ย 15,000 บาท เอาง่ายๆ ใช้ปลาทูวันหนึ่งกว่า100 กิโลกรัม นั่นก็คือร้านนี้เลย บ้านปลาทูบุฟเฟ่นะคะ อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เขาขายดิบขายดีแบบนี้ ตามใบตองไปบุกในร้านเขาข้างในเลย ต้องไปทางไหนนะ
และนี่ล่ะครับร้านบ้านปลาทูบุฟเฟ่ตั้งอยู่ริมถนนเส้นทางลัดคลองโคนชะอำอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามร้านอาหารบุฟเฟ่น้องใหม่ที่เพิ่งเปิดมาได้เพียง5 เดือนกว่าๆด้วยราคาเบาๆหัวละ222 บาทเท่านั้นแต่อัดแน่นไปด้วยสารพัดเมนูปลาทูที่มีให้เลือกชิมอย่างจุใจถึง35 เมนูเรียกว่าเอาใจคนชอบกินปลาทูโดยเฉพาะเลยล่ะครับเรื่องของความสดเนี่ยหายห่วงเพราะเขาจะรับปลาทูใหม่ๆมาในทุกๆเช้าซึ่งเจ้าของร้านก็คือพี่พัดคนนี้เลยครับว่าแต่พี่พัดเขาไปทำอะไรอยู่ใต้ถุนร้านแบบนั้นล่ะครับน้องใบตองลองไปถามเขาให้หน่อยครับ
สวัสดีพี่พัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวนะให้ทุกคนดูว่านี่คือปลาทูสดนะปลาทูสดๆเนี่ย หน้ายังไม่ได้งอคอยังไม่ได้หักนะทุกคนแปลว่าเราได้ปลาทูสดมาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราต้องมาทำอะไรขั้นแรกเลย
ไส้ปลาครับไส้ปลาออก
ไส้ปลา คือเอาไส้ออก
ครับฟักไส้
ควักแล้วก็เอาไส้เนี่ยล้างทำความสะอาด
แล้วก็หักคอ
อ๋อ
แล้วก็ลงเข่งละ2ตัว4ตัว
ค่ะ แล้ววันหนึ่งอ่ะใช้ปลาทูเยอะแค่ไหนคะ
วันธรรมดาก็อยู่ราวๆ60 ถึง 100 โลแล้วแต่ลูกค้า
อันนี้ก็คือเตรียมเอาไปนึ่งเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นเตาภาชนะที่ใส่เข่งปลาเนี่ยครับต้มในน้ำเกลือ
ถูกไหม จริงๆมันคือการต้ม
ต้มครับต้มในน้ำเกลือครับหนึ่ง
ไม่ใช่นึ่งต้มเลยนะคะสังเกตว่าน้ำจะไม่ได้เป็นน้ำที่เดือดปุดนะเป็นน้ำที่แบบร้อนเดือดกำลังดีนะคะ
ก็คือให้น้ำเดือดเบาๆถ้าเดือดพล่านเดี๋ยวปลาแตกครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอตัวมันจะเละอย่างเงี้ยเหรอหนังไม่สวย
หนังถลอก เดี๋ยวถลอกหนังไม่สวยครับใช่ครับ
แล้วเวลาต้มปลาทูเราต้มนานแค่ไหนอะ
ประมาณ 15-20 นาทีครับ
ต้มปลาทูทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างบนนะคะทุกคนไปค่ะมุดกลับก่อนค่ะ เมื่อกี้เห็นวิธีการนึ่งปลาทูกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดี๋ยวจะพามาดูปลาทูที่ขายในตลาดเนาะพี่พัฒน์มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เข่งขายยังไงคะ
ครับใช่ครับ อันนี้ที่ร้านจะขายเข่งแล้ว50 บาท
เข่งใหญ่อันเนี้ยค่ะ
อันนี้เข่ง120ครับใส่ 4 ตัว
อ๋ออันนี้จะตัวใหญ่กว่าแล้วอย่างนี้เรามีการแบบเลือกปลาทูยังไงอะถ้าคนจะมาซื้อเขาจะดูกันยังไง
ดูตัวสั้นๆนะครับตัวผิวั
ตัวส้
ใส
โอเคก็คืออันเนี้ยที่ร้านเนี่ยมีขายเป็นปลาทูเป็นเข่งด้วย
ๆใช่ครับ
แล้วก็มีเมนูที่เป็นอย่างที่บอกบุฟเฟ่ไอ้บุฟเฟ่ปลาทูนี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
บุฟเฟ่ เกิดมาได้จากที่ว่าบ้านเรานึ่งปลาทูขายอย่างเงี้ยครับมาก่อน
ค่ะ
แล้วพัดก็เลยมีความรู้สึกว่าบ้านเรามีวัตถุดิบแหละก็เลยทำเป็นบุฟเฟ่ไปเลยแล้วกัน
ค่ะ เป็นบุฟเฟ่ปลาทู
ใช่ครับ
ซึ่งบุฟเฟ่ปลาทูเนี้ยมีทั้งหมดกี่เมนู
35เมนูปลาทูครับแล้วก็
35เมนู
อีก4เมนูเสริม
หัวเท่าไหร่
ท่านละ222บาทครับสูงต่ำกว่า100เซนนะครับทานฟรี
แล้วเมนูอะไรที่ลูกค้าสั่งเป็นประจำ
ผัดกะเพราตับปลาทู
ฮะ
ครับ
กะเพราตับปลาทูมันเท่านี้
ใช่ครับ
จำกัดไหมเวลาคนสั่ง
จำกัดครับก็คือผมจะให้2ท่านเนี่ย1จานครับ
โอ้อุ๊ยไอเดียดีมากเลยนะกะเพราตับทุกโต๊ะควรสั่งแล้วมีเมนูอะไรอีกที่ลูกค้าสั่งเยอะ
ก็ต้มซาเตียครับอันนี้ก็ใช้เวลาในการต้มนาน
ปลาทูซาเตียคือมันต้องต้มจนมันเหมือนเปื่อยเลยอะใช่ป่ะก้างมันอ๋อค่ะแต่เอาอย่างนี้มันจะมีเมนูที่แบบขายดีๆอีกชูชี
ใช่ครับก้างนิ่มทานได้ทั้งก้างครับ ฉู่ฉี่
ปลาทูก็ขายดีถูกไหม
ครับ
งั้นขอไปต้องบุกเข้าไปเปิดสูตรเคล็ดลับ2เมนูนี้ได้ไหมออกมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วทำไมเมนูถึงขายดีค่ะ
แม่ได้เจอร้านขายดีแบบนี้ทีไรน้องใบตองก็ไม่ลืมที่จะขอสูตรเมนูเด็ดมาฝากกันซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยครับต้องใช้วัตถุดิบและวิธีการทำไม่ใช่น้อยๆเลยนะ กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้งเรายังอยู่กันที่ร้านบ้านปลาทูบุฟเฟ่ที่เขารวบรวมเมนูเด็ดๆที่ทำจากปลาทูเอาไว้ให้กินกันแบบไม่อั้นตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดเคล็ดลับการทำปลาทูซาเตียและชูชีปลาทูกันแล้วซึ่งวัตถุดิบและขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงเราตามน้องใบตองบุกเข้าครัวกันไปเลยครับ
เมนูที่เราจะทำเมนูแรกก็คือ
ปลาทูต้มซาเตีย
ปลาทูซาเตียเนี่ยจะใช้ปลาที่เป็นปลาทูสดถูกไหมคะ
ใช่ครับปลาทูสด
มาดูวัตถุดิบกันว่าเราจะต้องใส่อะไร
สับปะรดครับ
สับปะรด
รองก้นหม้อครับกันหม้อไหม้
อ๋อ ด้วยความสับปะรดมันเป็นมีฤทธิ์เป็นกรดใช่ไหม
ครับน่าจะช่วยทำให้นิ่มเร็ว
ช่วยทำให้ปลามันนิ่มแล้วก็ปลาทูเลียงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเครื่องปรุงของเราก็ขาดไม่ได้คือน้ำตาลใช้น้ำตาลมะพร้าวครับ
ค่ะ น้ำตาลมะพร้าว
แล้วก็ต่อด้วยเกลือครับ
อ่ะเกลือนะคะ
แล้วก็มะขามเปียก
มะขามเปียก
ตัวช่วยให้มีกลิ่นหอมกระเทียมจีน
ค่ะ เทียมจีนแล้วก็พริกแห้ง
ครับพริกแห้งแล้วก็มีขิงอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะโอเค ลืมขิงนี่ก็คือเติมน้ำลงไป โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะยกไปต้มได้เลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวไปต้มกันค่ะ ต้ม20 ชั่วโมงต้มวันนี้ขายพรุ่งนี้
ครับ
ง่ายๆคือ1วันเป็นวัน
ต้มเตาถ่านครับ
อ๋อ
ตั้งถ่านไปเรื่อยๆไม่ต้องครับ
ไม่ต้องไฟแรง ค่อยๆให้ปุดปุดปุดก็คือต้มไว้อย่างนี้เลยมาถึงเมนูที่2นะคะฉู่ฉี่ปลาทู
ครับ ครับน้ำมันร้อนแล้วเราก็พริกแกงครับ
ก็เติมพริกแกง ก็คืออาจจะต้องใช้พริกแกงเยอะหน่อยเพราะว่าสำหรับการทำประมาณ 10ตัวนะทุกคน
10 ตัว ครับ แล้วก็ใส่กะทิครับ
ค่ะ เติมอันนี้เป็นหัวกะทิไหมคะ
ครับอันนี้ดอกเกลือครับ
อ๋อดอกเกลือ
เราจะไม่ใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะครับเราจะใช้ดอกเกลือด้วยแล้วก็น้ำตาลจริงๆก็ใส่ไล่ๆกันเลยครับน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อ
เกลือน้ำตาล ก็ น้ำปลาไม่ต้องเยอะแล้ว
ไม่ต้องเยอะในส่วนนี้เราก็ใส่ปลา
อันนี้ก็เป็นปลาทูสดเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงปลาทูก็ไม่ได้สุกยาก
ใช่ครับประมาณ 10-15 นาที
ตักเสิร์ฟได้เลยใช่ไหมคะ
ตักเสิร์ฟได้เลยครับ
เราจะใส่จานแบบนี้เลยหนึ่งที่ได้2 ตัว
หนึ่งที่ สองตัว
โรยด้วย
โรยด้วยใบมะกรูดซอยครับ
ใบมะกรูดค่ะ อุ้ยหอมมากอยู่ตรงเนี้ย เหลืออีกหนึ่งเมนูเดี๋ยวอันนี้ให้พี่พัดเปิดสูตรเลยเมนูต้มสายบัวปลาทูค่ะ
ต้มใส่บัวปลาทูครับวันนี้วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีใส่บัวครับปลาทูนึ่งแล้วเราก็เอามาแกะเอาแต่เนื้อเริ่มแรกเราก็จะใส่ กะทิก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลครับใส่น้ำมะขามเปียกครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับแล้วก็น้ำปลานิดนึงครับให้กลิ่นหอมตอนนี้เราก็ใส่บัวครับต้มทิ้งไว้ให้ใส่บัวสุกประมาณ10 นาทีตอนนี้ใส่บัวก็สุกแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาครับเนื้อปลาทูให้เดือดทีนึงเราก็ตักเสิร์ฟได้เลย แล้วก็อันนี้ผักชีครับเสร็จแล้วครับต้มใส่บัวปลาทูครับ
ได้เห็นเคล็ดลับกันไปแบบหมดเปลือกขนาดนี้ชักสงสัยแล้วล่ะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ในบุฟเฟ่ของร้านบ้านปลาทูก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูให้ได้เลือกชิมกันจนตาลายถ้างั้นให้พี่พัดจัดเต็มมาให้ลองกันไปเลยดีกว่าครับว่าจะได้ขนาดไหน
ทั้งหมดนี้ก็คือเมนูบุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่อย่างผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยหัวละ222 บาทนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรน่าทานบ้างปลาทูซาเตียค่ะ เนื้อปลามันสดอ่ะเนื้อมันแน่นหอมหวานนำเค็มตามแล้วค่อยเปรี้ยวอร่อยมาต่อกันที่เมนูฉู่ฉี่ปลาทูที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ ฉู่ฉี่เนี่ยพริกแกงเขามีความหอมคือถ้าเกิดว่าใครไม่ทานเผ็ดอันนี้อาจจะเผ็ดอร่อยอร่อยมากเลยจะไปอะไรต่อดีไปถูกไปไม่ถูกไปถูกโอเคเอาเป็นต้มกะทิสายบัวแล้วกันนะคะ หอมกะทิมันเปรี้ยวหวานเค็มทานมาหลายเมนูปลาแล้วตอนนี้จะร้องเมี้ยวแล้วตอนนี้กะเพราตับปลาทูเพราะปลาทูตัวนึงตัวเล็กนิดเดียว เฮ้ยมันอร่อยอ่ะเหมือนกินแบบกะเพราแบบตับไก่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันแค่เล็กกว่าตับปลาทูมันมีความมันสองท่านได้หนึ่งจานนะจ๊ะขอเป็นเมนูปลาทูแดดเดียวบ้างนะกินหัวปลาทูก่อนค่ะ กรอบมากเลยอ่ะมันกินได้ทั้งตัวเลยเนี่ยหัวยันหางเนี่ยอ่ะอร่อยอ่ะปลาทูอ่ะนี่ค่ะส่วนอันนี้ก็คือเมนูข้าวคลุกปลาทูหรือว่าปลาทูแกะอันนี้แบบเด็กๆก็น่าจะชอบนะพร้อมทานได้เลยนะคะแต่ว่าสิ่งนี้ที่ไม่เคยกินมาก่อนนั่นก็คือแกงส้มใบกะเพราที่ใส่ปลาทู เปรี้ยวนำหวานตามแล้วก็เค็มตามหอมใบกะเพราซึ่งไอตัวใบกะเพรานอกจากให้ความหอมมันน่าจะให้ความเผ็ดร้อนลึกๆคล่องคอสดชื่นแล้วเขาไม่ได้มีแค่นี้นะเขายังมีนี่ไข่เจียวปลาทูและที่ทุกคนเห็นอยู่ทอดมันปลาทูที่นี่อย่างที่บอกแหละว่าเมนูประมาณ35เมนูเนี่ยเป็นเมนูที่ทำมาจากปลาทูทั้งหมดเลยแวะมาลองกันได้นะคะหัวละ222 บาทเท่านั้นเองจ้ะ
ก็เรียกว่าอร่อยคุ้มเกินราคาจริงๆเลยนะครับสำหรับบ้านปลาทูบุฟเฟ่แต่ก่อนที่จะมีร้านที่ขายดีได้แบบนี้เนี่ยเส้นทางชีวิตของพี่พัดก็ไม่ได้ง่ายเพราะในอดีตเคยลำบากจากการที่เสาหลักของบ้านอย่างคุณพ่อล้มป่วยจนทำให้พี่พัดต้องดิ้นรนหาเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนตั้งแต่อายุ11เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงให้พี่พัดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
พ่อกับแม่ทำอะไรตอนนั้น
พ่อขับรถขายขับซาเล้งอะครับพ่วงข้างอะขายขนมหวานบ้างขายไอติมบ้างส่วนแม่ก็
ค่ะ
ตี 2จะไปทำตลาดปลาซื้อปลาหมึกซื้อปลาจากตลาดปลามาขับรถพ่วงรถกับพ่อ
เรามีอีกหนึ่งวิกฤตที่ต้องมาเจอตอนเป็นวัยรุ่นพอดี
พ่อล้มป่วยตอนนั้นพ่อป่วยเป็นอัมพฤกษ์
มีสาเหตุไหมว่าเกิดจากอะไร
พ่อมาสมัยก่อนพ่อไม่ได้ดื่มเหล้าเมานะแต่ว่าดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเยอะกินวันหนึ่ง 4-5 ขวดทำงานตั้งแต่ตี 2อาจจะตื่นมาก็ดื่มเลยหรือเปล่า
น่าจะหลายปัจจัยแหละพักผ่อนน้อยทำงานหนักแล้วตอนนั้นหมดค่าใช้จ่ายกับการรักษาพยาบาลไปเยอะไหมอะ
ครับพักผ่อนน้อยอะไรด้วยหนัก ครั้งหนึ่งก็800 มั่งพันมั่งเป็นคลินิก
แล้วมันเป็นคลินิกเนาะเราต้องจ่าย
ต้องจ่ายเองถ้าสมัยก่อนผมว่าเยอะแหละ
นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่พัดรู้สึกอยากช่วยแม่หา
อยากช่วยที่บ้านเริ่มแรกขายลิ้นจี่เห็นเขาขายลิ้นจี่กันกลางร่มกันให้
ขายดี อยากขาย
น่าสนุกเดี๋ยวรถก็จอดเดี๋ยวรถก็จอด
แล้วเรามีเงินทุนไหมขอมาเท่าไหร่คะ
ขอยืมแม่บอกว่าแม่ขอยืม 2,000 ได้ไหม
2,000
ขายดีมาก
เหรอ
ขายไม่กี่ชั่วโมงหมด ได้กำไรเลยครับ741 บาทวันแรกที่ทำงานในชีวิตนี้ทีนี้ผมก็ขายลิ้นจี่อยู่ปี2ปีพอลิ้นจี่หมดเอาโต๊ะมันว่างเอาอย่างนั้นเอาปลาทูเอาหอยดองเอาเกลืออะไรมาขายเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยเป็นของฝากจากแม่กองใช่ครับพอเข้ามัธยมนะเหมือนเราเริ่มส่งตัวเองได้เลย
เอาอะไรดี อ๋อเหมือนของฝากอ่ะถูกไหม อ๋อโอ้เก่งจัง
เอาเงินที่ขายจากเสาร์อาทิตย์ 2วันเนี่ยค่ากินค่าใช้เสื้อผ้า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยได้หมดทุกอย่างเหมือนดูแลตัวเองได้เลย
แปลว่า ไม่ต้องขอพ่อแม่เลยเหมือนเอาง่ายๆเหมือนส่งตัวเองเรียน
ใช่ครับ ใช่
ก็ใช้ชีวิตกับการแบบวันว่างไปขายปิดเทอมเสาร์อาทิตย์ไปขายอยู่เงี้ยจนโตเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ จนจบมหาลัย
ทีนี้ก็มีเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อเนาะ
ใช่ครับ
ความเชื่อที่เข้ามาอยู่ในชีวิตก็คือมีหมอดูมาทักเลยเหรอคะ
ใช่ครับทักผมไปกับญาติ
เหรอ ที่ไหนไป
เขาญาติเขาจะไปดูดวงเขาเหมือนให้เราพาไปให้
อ๋อ เอาไปเป็นเพื่อน
ไปเป็นเพื่อนเขาทักผมก่อนเลยพอเห็นหน้า
เอาเหรอบอกว่า
ครับ แค่เขาบอกว่าอย่ากินเนื้อนะ แล้วก็เราอ่ะบูชาพิฆเนศนะ เอาองค์นอนนะไม่เอาปางนั้นปางนี้เอาเขาจะเขาเจาะจงมาแค่นี้ไปหาซื้อองค์เหมือนที่เขาบอก
หลังจากทำแบบนั้นไปแล้ว ชีวิตเราดีขึ้นไหม
ดีขึ้น แบบก้าวกระโดดนะขายลิ้นจี่อ่ะแค่30วันอ่ะได้กำไรประมาณ300,000จนเรียนจบมาทำงานก็ได้เป็นกอบเป็นกำมาตลอด ก็พูดง่ายว่าสร้างเนื้อสร้างตัวได้ปลูก
เพราะว่าเลิกกินเนื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ในความคิดก็น่าจะเป็นแบบนั้นแต่พอได้มีเงินก้อนหนึ่งก็ได้ไปเที่ยวอะครับ
ไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่น
แล้วปรากฏว่า
ไปกินเนื้อที่นั่นทำอะไรก็สะดุด
อย่างเช่น
ก็เคยไปทำร้านอาหารนะครับลงทุนเป็นร้านอะก็เจ๊งจากร้านอาหารก็กลับมาทำขายปลาทูอยู่ทีนี้กรมทางทำถนนมากั้น barrier ยาวเลย
ตัด อ๋อเหรอมันก็จะถูกบัง
ครับ ทีนี้ barrier ถนนเสร็จโควิดอีกแล้ว
โควิดมาอีกลูกค้าไม่เดินทางอีก
โควิดนี่แย่หนักเลยคนใช่คนไม่ค่อยเที่ยวเพราะว่าเราขายของฝากกลุ่มของเราหลักคือนักท่องเที่ยว
อ๋อ แปลว่าคนไม่เดินทางไม่
ใช่ครับ
ค่อยมีลูกค้า
ยอดขายหายหวบหาบ
โอ้โหแล้วมารู้ตัวอีกทีตอนไหน
ก็มีป้าคนหนึ่งที่เป็นคนช่วยทำงานอยู่ที่บ้านที่ร้านเนี่ยก็คุยกันไปดันตรงกับลูกสะใภ้แกแล้วเป็นคนเดียวกันกับคนที่ทักผม
ค่ะ เหรอ
ผมก็เลยเอะใจงั้นก็เลยบอกป้าว่าหยุดกินเนื้อก็บังเอิญมาเจอกับร้านอาหารที่ทำ
ตรงนี้
ตรงนี้ก็มาทำบุฟเฟ่ต์ปลาทูตอนที่มาทำร้านนี้ก็มีทุนอยู่ 40,000 กว่าบาท
จำได้ไหมวันที่เปิดวันแรกมีลูกค้าเยอะไหม
3 วันแรกมีลูกค้า2 ท่าน
3 วันแรกลูกค้า2 ท่านใจเป็นไง
เขาเหี่ยวๆหน่อยเขาแบบว่าจะไปได้ไหมเราพอดี
แล้วเราใช้แก้ปัญหายังไง
ด้วยความที่ว่าวันนั้นผมก็มันว่างแล้วใช่ไหมก็ดูใน Facebook ก็ search ไปเรื่อยพอดี search ไปเจอกลุ่มคนรักการกินบุฟเฟ่ก็เลยลองถ่ายภาพบรรยากาศอาหาร
อ๋อ
ราคาอะไรเงี้ย
คือโพสต์ลงโซเชียลเหรอใน Facebook เหรอ
ใช่ครับใน Facebook
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีคนที่เห็นในกลุ่มนั้นนะครับก็
ค่ะ
มาทาน
ตามมาจากในกลุ่ม
ครับก็วันหนึ่งก็2 โต๊ะมั่ง3 โต๊ะ4 โต๊ะ10
อ๋อ
กว่าโต๊ะเสาร์อาทิตย์เขาก็เอาไปลง
ก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วเขาก็รีวิวของเขาเอง
เขารีวิวให้ครับ
โอ้เป็นกระแสในโซเชียลที่ทำให้เรามีลูกค้าขนาดนี้หลังจากมาทำร้านที่เนี่ยเห็นว่าแบบมีเรื่องโชคดีเกิดขึ้น
มีเรื่องโชคดีตลอด
ก็คือมีคนได้โชคถูกรางวัลอะไรอย่างนี้หลังจากที่มาทำงานที่นี่แล้ว
ครับ ครับ ครับจุดธูปก็มองเห็นเลขนกบินมาเกาะอะไรก็เป็นเลขเป็นเลขใช่มันเป็นเรื่องบังเอิญไปไหม
ก็ ตีความได้หมด น้องๆเด็กในร้านเคยได้โชคได้รางวัลไป
ครับอยู่เรื่อยๆเลย
และตัวพี่พัดเองอ่ะการ
โชคความโชคดีของผมคือทำแล้วมีลูกค้า อันนี้ผมก็
ค่ะ
พอใจกับนี่แล้วก็ถือว่าโชคดีแล้ว
เปิดมาได้กี่เดือนแล้ว
มาถึงตอนนี้5 เดือน
5 เดือนปัจจุบันนี้ยอดขายเป็นไงคะ
วันหนึ่งก็ได้
หลักหมื่น
หลักหมื่นครับ
15,000 บาทต่อวันเลยอ่ะ
ครับประมาณหมื่นกว่าบาท
ช่วงที่พีคๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าให้พี่พัดฝากเคล็ดลับแล้วกันเนาะสำหรับการค้าขาย
ถ้าขายไม่ดีเราก็ต้องอดทนครับเพราะว่าการค้าขายมันไม่ได้ดีทุกวันมันก็มีวันดีและวันไม่ดีครับสิ่งสำคัญของการขายของก็คือต้องจริงใจซื่อสัตย์กับลูกค้า
ค่ะ ค่ะสุดท้ายฝากร้านเต็มที่เลยค่ะพี่พัดค่ะ
ก็ร้านผมชื่อบ้านปลาทูบุฟเฟ่ครับตั้งอยู่ถนนสายคลองโคนเส้นทางลัดออก หาดเจ้าสำราญชะอำครับเข้ามาประมาณ8
ค่ะ
กิโลโทรมาถามผมก็ได้ที่เบอร์ 0957474582 ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่พัดมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ